คัน ฮอกมวนเด้
อ่าอย่าที่ทำงานหาย แต่นี้ต่อไปจะว่ากล่าวคำถวายทานแล้วกันเด้อ ทุกผู้ทุกคนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ตั้งมกตั้งใจ อ่า บ่ทันมาบ่ เออรวมเอามาที่จักผ้าพอเป็นพิธีนี่นะ ผ้าหนึ่ง
นั่นล่ะ เอาแล้ว พ่อแล้ว บาท บาทจะไว้เออนั่นล่ะ จะไว้ มันจะไปบอก
พอภาพ ที่ตุตัวนี้นี่นี่ เออเอาใส่นะเออเออเอาใส่นะ
ยกไปโหลดสุดนั่นน่ะ
ยกเอายก อ้าวพร้อมแล้วบ่ อ้าว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โภชนัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ โภเสมะ อิมานิวายังภัตเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของรานทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อีพอมันอารมณ์ดีไหม ข่อยอยากหัวบ่หัวไผดอก หัวแฟนนะป่านนี้ เรายกหม้อข้าวหุง เราฮ้อน น้ำโง่ได้รอบที่สองเราว่างเลย นี่จุ่มยังบอกเรายกต่ออยู่ อ้าวลำเลียง ลำเลียงภัตตาหารมาบ้าเนี่ยเอากันเออ ผู้บางคน ผู้บางคนห่างท้องตั้งแต่เมื่อวานนี้ ครูบาจน ล่างท้องตั้งเมื่อวานนี้สันวะได้ยินว่าจะมางานแต่ง บ่ทันได้รับพรอยู่เด้อรับอาหารก่อน เป็นเครื่องประกันคุณภาพว่าจังได๋เบาหวานพระก็บ่ขึ้นนี่สินะ <laughs> เอาเพิ่มมือเพิ่นดอก <laughs> โอ้พี่น้อง ข้างนอกก็เต็มข้างในก็เต็มเนาะเอา ผู้ใดว่าขาวๆขลอนั่งอยู่ไกลเนี่ยโอ้อุ้ยดิ ไอแล้วนะเนาะ บ่มีเอาบ่เอาแฟนมาล่ำเชิญขวัญกันบ่อุ้ย
ติดงานติดงาน
โอ้ติดงานติ
หลายงานเสร็จเลย
อืม
งานหมด
แฟนก็สู่ขวัญอีกคนนึงก็ล่ำเส้นขวัญว่า แม่ใบคือจะเป็นงามมาบรรลาน อ่ะทีละอันมา ลำเลียงมาบ่ต้องเฝ้า พาดเราหมดเดาเงินเล่าด้วย ห่อนพอดีแล้วก็ยังได้ม่วนอยู่สองจบ ระว่างก่อนเลย หมอข้าวเจ้า นี่แหละเขาว่าบ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง บ่มีงานเนี่ยคนมาหลายเด้อเนาะเขาส่งหน่อย แต่งานมาเต็มหยัดเลยบ่มีบังนัง ข้างนอกก็เต็มข้างในก็ล้นนี่แหละ สมเพ่งเขาห้องอย่างนี้บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจัง
ถวยก้อนก็ได้ใส่ถ้วย
อืมนะเอาว่ามาเสิร์ฟรถเกิดเป็นเด็กสดเออเกิดเป็นเด็กสด เออ สันอืมเกิดเป็นเด็กสดมันสิมีแน่สดอยู่หั่นล่ะ เอามาโลด มาเราไงไม่ค่อยผ่านไปเลยออกจากบ้านที่หนักนี่ก็ได้ข้าวไม่โอ้ พระท่านสมนี่ก็ได้
ว่า
มันหลายคนพูดนี่ก็ดีเจนี่ก็ดีเจนะ เอาจันพระอุ้ยมาดู ได้ประชาสัมพันธ์บอกกำหนดการพร้อมโอติ
ให้มันให้ผมรับพร
ตีโอตี จันละขันให้ว่าบ่กล้าว่าเด้ อืม อันนี้ก็เอาไว้แต่ก่อนเจ้าของเกิดจากตักอันนี้ไงนะ นิสัยนี่ก็ได้ บ่เคยเป็นประธานสงฆ์บ่เคยออกงานโอ้ ปกติแต่หลวงพ่อเราเนี่ยเป็นท่านอาทิตย์แทนหลวงพ่อ
บ่แม่นน้อย เวลาเพิ่นจับไม้แล้วเป็นจังซี่นะ เอาเอา
พญาผ้าเขา มันยังมีหน่อยพญาผ้าเขาเหรอ ตอบด้วย อะไรพญาพาข้าว ถูกต้องแล้วครับ
ก็บอกว่าแก้วบอง
อืมอืมแก้วบองพอมันวะ มีแก้วบองผม แต่บอกก็สอชุมชนมากไปพักเติมน้ำมันพักผ่อนให้เจ้าไปเก็บดอกแค่ อันพวกบ่รู้จักพวกกินบ่เป็นมองให้เจ้าสลอสแลให้เจ้าบัดหอบเอาหอบเอาแบ่งค่อยแน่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 อย่างนั้น บ่รู้จักของแซ่บ เฮ้ยมื้อนี้ผิดหวังบ่น้อ มีบ่น้อมื้อนี้น้อ บ้านเราใหญ่มีบ่น้อ สงสัยละเด้อบ่นี้เด้อ บ่มีเลยติ โอ้ย แต่บ่ฮู้เขามีติ เสียงอยู่เป็นเสียงพระเด้อ เสียงโยมบ่แทนพระ อืม โอ้ยแม่เกษตรก็จะไปเลือกเวลาแต่แต่โยมมันยังดึกๆเที่ยงคืนลุกขึ้นมาต่ำดอกเว้ย สิมาเลือกว่ายามมื้อเช้าพระเพิ่นบ่สันเว้าได้จังใดวะ เอาแซวเอาแซวเอาแซว ในขณะนี้พระอาจารย์ด็อกเตอร์กำลัง เพื่อนยากตักเพื่อนยากอยู่รู้จักไหม โยมเพื่อนยากเออบัวลอยแต่เพื่อนยาก บัวลอยต้องอาจารย์สมบัติแล้วตักเนี่ยบ่ค่อยหวานนะ เพราะไงนี่บ่ค่อยหวานต้องตักอะไร อืม อ่า อยู่สระบุรีบ่เดี๋ยวนี้ฮอดสระบุรีบ่ เพิ่นว่าผู้ใดหักเมียเนี่ยให้ให้เมียกินกล้วยเด้อ แต่คนผู้ใดสั่งเมียอย่าให้เมียกินกล้วยมันสิอายุยืน อันนี้เขาว่าเด้ อืม แล้วเขาเป็นยังแม่ อันอันนี้ ไอ เมียเรามีกินหัวอันหมาน้อย มาบันเราเนี่ยได้กินหมาน้อยบ่ได้บ่ได้กินเลย เพิ่นพามาเป็นหมาน้อยไป อ้าวบัดนี้คณะนี้คณะสงฆ์กำลังรับภัตตาหารเนาะญาติโยมเตรียมน้ำไว้เด้อเออเจ้าบ่าวเจ้าสาว อ่า อ่าญาติสิทธิ์น้ำมนต์พร้อมแล้วเนาะเออก็จะให้น้ำมนต์ก่อนพร้อมเจ้าบ่าวเจ้าสาว เออโอ้มา อ่าถวายทีเดียวเลยก็ได้ได้บ่ได้ไกลเนาะพ่อเนาะถวายแล้วเนาะ โอเค เห็นอยู่พอแล้วมีความสุขวันนี้เราหัวยิ้ม พอเห็น เมื่อวานก็ไปไปสอนผู้เฒ่ามีความสุขความสุขผู้เฒ่าเมื่อวานก็ได้ อยู่โรงเรียนเทศบาล ม้วนม้วน เอาผู้เฒ่าไปสอนหนังสือผู้เฒ่า แต่ให้ผู้เฒ่าสอนดอกม้วน บ่ฟ้าวเด้อมันจะไปเร่งคนแห้งหลายระวังอาหารกับซ่องเสียวหยัง อาหารก่อนเด้ลงทองซ่อง ยากเด้ อืมใจเย็นๆนี่เพิ่นเลือกมากล้วยก่อน อันนี้นี่แม่นางมากล้วยนะเออตู้มากล้วยไปแล้วถวายซ่อง โอ้ยดีให้ถ่ายรูปไว้แน่ เจ้าสาวเราไปถวายเลย ไปผู้เดียว อย่างเจ้าบ่าวนี่มีพญานาคหน่อยวะ ก็ทาเลยไปหน่อยเอาละบัดนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนาะก็จะ เดี๋ยวฟังสำนวนเรียกคาถาจากประธานสงฆ์สักเล็กน้อยก่อนไม่ต้องมากเพราะว่าแดดมันออกแล้วเนาะก็เพื่อเป็นสิริมงคล อ่าไม่เป็นไรเออเอออะไรอีกโยมเออมา อ๋อจัดให้เลยแม่ครัวนี่ อืม คอยเห็นตัวนึงนอนอยู่หน้าเฮี้ยนเจ้าภาพอยู่ จัดการมันซะให้มันเรียบร้อยใช่ยัง มาหน่อย แต่ว่าวันไปเทศบาลเอราวัณไปฉันอยู่พอได้บ่เฮ็ดใหม่ก็เลยว่าโอ้บ้านเราใหญ่แท้วะ คือเลี้ยวสั่นวะ ยันตักหลายไปวะ บ่หลายก็ได้ซั่นเอา อืม อืม เอานิมนต์นิมนต์นิมนต์ จานสักว่าหอมแท้วะ โอ้ยอย่าว่าโดนนะจานด็อกเตอร์ หอม ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวฟังสัมโมเนาะ อาจารย์พระครูปริยัติภัทราภรณ์ประธานสงฆ์ วันนี้ก็ได้ลากตัวท่านมาจากการมุงกระเบื้องโบสถ์อยู่วัด เปลี่ยนชุดอาบน้ำในเครื่องเฝ้าไปสมาธิกันเป็นสังกันวะ อ๋อว่าอยากเป็นเจ้าบ่าวแต่จะเนี่ยอยากอยู่เจ้าบ่าวนะไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนี่แหละเป็นว่างานแต่งที่ใดเป็นได้เพียงแขกรับเชิญ นะแต่อนาคตบ่แน่เด้อ ขอพูดเดียวดอก น้องนี่อยู่ซะอานิมนต์ขน่อย
ก็ขอ เจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ที่มาร่วมในงานวันนี้ วันนี้เป็นงานมงคล ตามที่ ญาติโยมทั้งหลายเรียกกัน มงคลสมรส มงคลสมรสระหว่าง ฝ่ายหญิงบ้านเจ้าสาวก็คือนางสาวดวงฤดี วงมาเกต แล้วก็เจ้าบ่าว ผู้มาร่วมในครอบครัว คือมาขอร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวก็คือนายมีโชคชมพู เราเรียกว่าเป็นมงคล <coughs> ที่ว่ามงคลก็คือดี ดีทั้งสอง คือทั้งสองฝ่าย ฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าบ่าว ก็ต่างคนก็ต่างดี ทั้งวงตระกูล นั้นเพิ่นก็เลยว่าเอาสองวงตระกูลนี้มารวมกัน คือไม่ใช่ว่าเฉพาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือทั้งวงตระกูลคือพ่อแม่พี่ ป้าน้าอา น้อง ทั้งหลาย ก็อยู่ในวงตระกูลมารวมกัน พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ให้เปลี่ยนใจ เอาอะไรให้เปลี่ยนใจคือให้เปลี่ยน จากใจมีอยู่ใจเดียวคือตระกูลเดียวนี่ไปสู่อีกตระกูลหนึ่ง อีกตระกูลหนึ่งก็คือให้แบ่งหรือเปลี่ยนมา อีกตระกูลหนึ่งคือให้มีความรักเสมอกัน นอกจากจะมีจิตมีใจเสมอกันแล้ว เราก็ต้องมีความรักเสมอกัน ทั้งพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาว เจ้าบ่าวก็ต้องมีให้เท่าเทียมกับพ่อแม่ของตนเองเจ้าสาวก็เหมือนกัน หรือให้ เท่าเทียมคือความรักให้ให้เท่าเทียมกัน ระหว่างพ่อแม่พี่ป้าป้าน้าอา ของวงตระกูล ที่จะเข้ามาร่วมกันเป็นจะบอกว่าให้เอามารวมกันเป็นหนึ่ง คือไม่ให้มีสอง เพราะฉะนั้น งานอันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่จึงเรียกว่าเป็นมงคล แต่มงคล ส่วนมากก็เพียงแต่เรียกกันแต่วันนี้เป็นมงคลจริงๆนะเพราะว่า หนึ่งเดินเข้ามาก็เจอแล้ว นั่นก็คือความเป็นอวมงคลตัดออกไป อัปปมงคลตัดออกไป ก็คือไม่มีเหล้าไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมตัดออกไปเลยในสิ่งนี้เป็นอัปอัปมงคล นั่นก็เรียกว่าเป็นมงคลร้อยเปอร์เซ็นต์ มงคลที่สองก็คือพระใช่ไหมมันว่าท่านท่านบอกว่า เห็นพระเป็นบุญตาได้พูดได้จาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากก็คือตรงนี้แหละเป็นบุญวาสนา เป็นบุญใจ นี่ก็คือความเป็นมงคล เราจึงเรียกว่าทีนี้สมรสก็คือการแต่งงาน เอามารวมกันเรียกว่ามงคลสมรส เนี่ยมงคลนั้นมันมีครบบริบูรณ์ เพราะนั้นการแต่งการแต่งงานก็คือเอาภาระหน้าที่ เข้ามา คือเพิ่มภาระหน้าที่เข้ามา ฝ่าย ชายก็มีภาระหน้าที่ต้องดูแล ไม่ใช่ว่าดูแลเฉพาะภรรยานะต้องดูแลพ่อแม่ ฝ่ายภรรยาด้วย ฝ่ายภรรยา ก็มีภาระหน้าที่ต้องเพิ่มเข้ามาก็คือดูแลพ่อแม่ของ ฝ่ายสามีอันนี้คือ ภาระที่ต้องเพิ่มเข้ามา นอกจากจะดูแลตนเองดูแล นั่นแล้วก็ต้องดูแลให้ทั่วถึง เมื่อดูแลอยู่อย่างนี้ <coughs> ความรักมันจะไม่มีวันไหน จะไม่มีวันที่ <coughs> จะ น้อยลงไปมีแต่จะเพิ่มขึ้น ที่โบราณหรือตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลก็มี ถ้าเบื่อหน่ายพ่อแม่ ความรักมันก็จะลดลง ความรักทั้งผู้เป็นภรรยาก็จะลดลงถ้าสามีเบื่อหน่ายพ่อแม่ของตนเอง ภรรยาเบื่อหน่าย พ่อแม่ของฝ่ายสามี ความรักมันก็จะลดลง คือมันจะไม่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น เราทำยังไงมันจึงจะเพิ่มขึ้นเราก็ต้องแบ่งปันให้มันเท่าๆกัน คืออย่าให้มีมากอย่าให้มีน้อยคือให้เสมอกันพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า เสมอตระกูล เสมอทรัพย์ เสมอใจ คือตระกูลก็ต้องเสมอแม้จะสูงจะต่ำจะร่ำจะรวย ก็ต้องวางตนให้เสมอ วางตนให้เสมอ เพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้พวกเรานั้นได้มาเป็น พยาน ในการที่ สองจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน นั้นเราทั้งสองนี่ ต้องนึกถึงวันแรกเสมอนะอย่าไปถึงนึกอย่าไปนึกถึงวันที่ทะเลาะกันเราต้องนึกถึงวันแรกที่เราเข้ามา อยู่ร่วมกัน วันแรกที่เราเคยบอกกันเราเคยพูดกันยังไงก็ให้เป็นวันแรกเสมออย่าให้เป็นวันใหม่อย่าให้เป็นวันเก่า ให้เป็นวันใหม่อยู่ตลอดก็คือวันแรก เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้เราก็จะมี ความรักมันก็จะยั่งยืนแล้วก็ยาวนาน เป็น อะไรเป็นกระบอง ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเขาว่ามันลืม <laughs> เราให้เว้าไทยมันเป็นอย่างชื่อหลังมันเว้ายาก เอาคืนมาเห่านี่ละคืนมาหาเห่านี่ละ เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ก็คืออยู่นำกันโดนๆใช่ไหมบ่มีมือนายบ่มีมือแหมงยามแก่ยามเจ็บยามป่วยยามไข้ก็ดูแลเอาใจใส่ ว่าฝ่ายญาติฝ่ายตนเอง ญาติฝ่าย บ่แม่น ก็คือฝ่ายสามีหรือฝ่ายภรรยาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแล คือให้มีเวลาให้มีเวลาให้เสมอกัน ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ ก็สิได้ไปตามคือเพิ่นว่าหั่นล่ะก็เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แต่ถ้า เฮาเห็นแก่ตัว ความรักมันก็สั้นลงทันทีนะ ก็เห็นแก่ตัวในความรักสั้นความเห็นอกเห็นใจกันก็สั้นผลสุดท้าย ก็เลยอยู่นำกันบ่ได้เห็นบ่ก็สิเป็นแบบนั้นนะแต่ถ้าเฮารู้จักและเฮาเข้าใจ เรื่องการใช้ชีวิตคู่ มันก็สิดูโดนคำเว้าคำจาเคยหวานจังไสก็หวานอยู่คือเก่าเด้อ อย่าสู่ให้บ่มีหวานเด้อ เมื่อถ้าไปได้มือเดียวสองมือได้เดือนหนึ่งสองเดือนคำเว้าหายไปห่างสั้นกุตุดแล้วโอ้ย เอามือนี้คือเป็นจังซี่เนาะกูเตรียมหลบกันไม่คอนนะสิว่าแล้วเนาะ ผู้ชายย่าง คันเลี้ยวเบิ่งหน้าเราบ่ดีมาเตรียมตัวหลบเด้ออย่าสิไปบืนไปข้างหน้าไปเตรียมตัว นะ เพราะฉะนั้นเอาใจใส่นะคือใจเข้าใจเฮาหั่นล่ะใจกันดูแลกันอ่ะก็คงจะมีอย่างบ่หลายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะคือให้เบิ่ง บงตระกูลนะให้เบิ่งบงตระกูลเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ให้เบิ่ง กันและกันให้ดูแลกันและกันคำเว้าคำจา ให้เว้าหนัวหัวมวน ว่าเว้าหนัวหัวมวน มีหยังก็แบ่งปันอย่าสุไปเสี่ยง ถ้าเสี่ยงแล้ว มันบ่ดี อาตมาเบิ่งคาราโอเกะอันนึงดอก เบิ่งซื่อนี่ล่ะ เขาแต่งงานนะไปไปข้อข้อหยังที่เด้อยามีเด้อโจกเด้อ ข้อหยังไปข้อเมียมีเมียน้อยอย่างซี่นะ <laughs> โอ้ยของแมนว่าซั่นเมียก็ได้บัดทูขอหยังก็บ่ขอมาขอเรื่องนี้ว่าซั่นว่า เลยเอามีดไล่ฟัน ขออันอื่นก็ไขแน่ขอเงินหมื่นเงินแสนก็ไขแน่ว่าซั่นว่านะอันนี้มาขอมีเมียน้อยว่าซั่นว่า ไล่กัน บัดเอาคักๆโลก เราเสียทุกอย่างนั่นแหละคือมันเสียสัจจะเพราะว่าเสียสัจจะยังไงมันก็เสียนะเงินทองก็เสียอะไรก็เสียเพราะนั้นเราให้มีสัจจะเหมือนกับวันนี้ที่เราบอกกันว่าเราจะรักกันชั่วนิรันดร์ ก็ขอให้คำนี้มีอยู่ในใจของเราตลอดไปนะขอเจริญพร